สวัสดีจ้าพวกหน้าเทา ตัวใหม่มาแล้วจ้าชื่อว่า Mama Brigitte หรือคุณแม่บิจิตนะคะส่วนคุณแม่บิจิตเนี่ยฮีโร่ตัวนี้ก็จะเป็นฮีโร่ที่อยู่ในเผ่าวูดู สำหรับในเกมจะเป็น mage นะคะจะเป็นสาย mage อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณแม่ทำอะไรได้บ้าง เรามาดู skill กันนะจ๊ะมา skill ที่1จะเป็นการพ่นไฟออกไป โอเคเดี๋ยวดูใหม่ พ่นไฟออกไปพอพ่นเสร็จมันจะมีปุ้มในการ stun ได้ เอามาอีกทีนะพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ ปุ้มตีพื้น stun โอเคอัตมาท่า2จะเป็นการปล่อยงูไปข้างหน้าชึบ พอปล่อยงูศัตรูจะติด mark เวลาศัตรูติดมาร์คถ้าเราตีปกติมันจะมี damage ที่แบบว่าเป็นโบนัส damage hit ด้วย เนี่ยมันจะมี damage hit มาด้วยเนี่ย6 6นั่นน่ะสีส้มๆเนี่ยเล็กๆอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะโอเค ต่อมาท่า3เป็นท่าพุ่งชึบ ท่าพุ่ง แต่ว่าถ้าเราพุ่งโดนศัตรูเราจะไปสิงอยู่ในร่างศัตรูค่ะแล้วก็พุ่งออกอีกทีได้ โอเค ต่อมา ultimate จะเป็นการปล่อยพลัง นรกปฐพี พิฆาตบงมาให้ จะเป็นการปล่อยพลังแบบนี้นะจ๊ะ โอเคก็จะเป็น ตัวที่เป็น mage assassin ประมาณนี้เป็น mage ตีใกล้เอาไว้ล้วงศัตรูอะไรแบบนี้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาดูในตัวเกมมันดีกว่านะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่าจะพังหรือเปล่าเป็นการเล่นตาแรก <laughs> โอ้ยฉันไม่ถนัดเลยอะ mage สายตีใกล้เนี่ยเหมือนโอควงเนี่ย คือนางจะเป็น mage ล้วงเหมือนฉันน่ะ ฉันไม่ชอบเลยอะจะโดนด่าไหมเนี่ย ฉันแอบกลัวในนี้ว่าฉันจะโดนด่าหรือเปล่า ว่าฉันก็ไม่ถนัดเลยนะคะกลัวจังเลย ไม่เป็นไรทีมตรงข้ามมันมีคนเล่นเหมือนกับฉันเลยนะ ทีมตรงข้ามอะ เล่นตัวเดียวกับฉันเลยนะมีนะ มามองบิจิต เธอฉันกลัว เธอฉันก็กลัว กูไปแล้วค่ะโอ้ยจบของ เอาเข้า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  กูตาย ไต่ห้องนะคะไต่ห้อง ไต่ห้องต้อนรับด้วยค่ะเอามาเกียมโดนด่า
For me? <laughs> You shouldn't have.
โอ้ยตายตายตายแบบหนึ่งหัวฟูจังเลย ไปค่ะไต่ห้องแล้วนะไต่ห้องไต่ห้องนะไต่โอ้ แม่ชิด โอ้ยตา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 ยไม่เอาแล้วถอยก่อนเกลือค่ะเกลือ เชเกลือ เอาดอกทองดอกทอง ไอ้ท่านี้มันสิงเพื่อนได้ไหมวะ เอาไม่ได้เหรออ๋อนึกว่าสิงเพื่อนได้ ว้ายอะไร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 
Oh no. Next time, let's try and be there to help.
อย่าโยกกู เออกูตายแล้วค่ะ
I had a bit too much.
ฉันโดนด่ายัง ฉันโดนด่ายัง ฉันจะโดนด่ายัง ฉันโดนด่ายัง <laughs> โอ๊ยตายแล้วกูเจ๊งว่ะตายแล้วโอ้โหมันเล่นยากนะตัวเนี้ย อ๋ออยากปล่อยพลังใส่อีนี่ว่าจังเลย
We got this.
ว้ายเหี้ยไปฟัง ไปแล้วค่ะกูไปแล้วค่ะกูไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะกูไปแล้วค่ะเดี๋ยวกูตายค่ะจะตายอีกโดนด่าแน่ค่ะ <laughs> กลับบ้านก่อน ถอยรอด พอเลิกตาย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 เล่นไม่เป็นก็อย่าตายเยอะค่ะ อีหอยเล่นไม่เป็นก็พยายามอย่าตายเยอะอู้ยอะไรตรงนั้นฮะ อู้ยคนตกสลิงคนตกสลิง
Oh, good to know that our teammates got game.
อ๋อหลอกทองหลอกทองหลอกทอง หลอกทองเลยออกก่อน ตายแน่เออตายแล้วค่ะ
My sweet.
That looks like it hurt.
ฉันตายเยอะจังเลย
You know what, never.
อ๋อฉันตายเยอะจัง ฉันตายเยอะไม่ไหวแล้ว
Now,
You the kind.
โอเคเอาเพื่อนเก็บงานได้เออแต่ฉันตายเยอะไม่ไหวแล้วนะ ต้องเลิกตายก่อนนะ
Gone already?
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวโดนพิมพ์ด่า โดนพิมพ์ด่าแล้วค่ะ โดนพิมพ์ด่าแล้วค่ะ อุ้ยนี่จะตายนี่จะตาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวโดนด่าเนี่ย อ๋อเดี๋ยวโดนพิมพ์ด่าโดนพิมพ์ด่า <laughs> โดนพิมพ์ด่าแล้วโดนพิมพ์ด่าแล้ว ขอโทษได้ไหมล่ะ เดือนเบาจังวะ
For me? <laughs> You shouldn't have.
ต้องเล่นยังไงเนี่ย อ่ะตายห่าปล่อยไว้แบบเจ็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 บอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้าใครได้ไป
One enemy has been slain.
อาจิก อ้าว พลังขีปนาวุธขจัดวิญญาณหาเอ้ย แม่ง ลมเสีย
Now this should turn some heads.
หลกธงมาค่ะหลกธง
Oh, good to know that our teammates got game.
เลิกมัง หลกธง จริงๆนะ
Okay, I'm not even sure if I could have done something there.
อย่าโยกกูกูไม่เป็นกูโดนด่า กูตายแล้ว
Might have
It's all right, brother.
had a bit too much.
Just gotta go get some revenge.
ตายแล้วค่ะ โอ้ฉันตายสี่แล้วว่ะฉันจะโดนด่ายัง โดนแน่ๆเลย พวกกูไม่รอด
Hey, you're the kind.
พลัง ขีปนาวุธ
An enemy has been slain.
โอ้ไม่มีใครตายกูเลย Don't pay please เพื่อนบอกว่า Don't pay please เพื่อนไม่ให้ฉันเล่นแล้วว่า ฉันโดนด่าแล้ว
For me? <laughs> You shouldn't have.
I will not die.
Oh, good to know that our teammates got game.
I die. <laughs> โดนด่าแล้วเพื่อนบอกว่าอย่าเล่น เพื่อนบอกว่าให้ฉันยืนอยู่เฉยๆ
Hey, you're the kind.
เรียนตายเนี่ยเรียนตายเนี่ยดอกทอง กูไปดีกว่า
An ally has been slain.
Trash Team โอ้ยเขาด่ากันใหญ่แล้วค่ะเขาด่ากันใหญ่แล้วค่ะ <laughs> Trash Team ค่ะ Like me vs 9เออ ในแต่นางเล่นเก่งจริง แต่นางเล่นเก่งจริง ยูฟู ชมก่อนยูฟู อ้าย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  อ้ายอ้า
Your portal.
Now this should turn some heads.
อะไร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  อู
They just messing with us at this point?
้ อย่าพลังขีปนาวุธ เบาจังวะ
An ally has been slain. Minions have reached your portal.
เบาชิบหายเลย อ๋อตาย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  เออโดนด่าใหญ่แล้วค่ะ <laughs> กูหนีค่ะกูไม่อยู่หรอกค่ะกลัวตายค่ะตะคง อ๋อเดี๋ยวกูโดนด่าเดี๋ยวกูโดนด่าเดี๋ยวกูโดนด่า
Hey, you're the kind. Nice, that was clean.
อ๋อ เดี๋ยวกูโดนด่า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  เดี๋ยวกูโดนด่าพอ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 เดี๋ยวโดนด่าไม่ได้ไม่ได้
You shouldn't have.
เน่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  เออ เออ โอ้ยอะไรวะ
Oh no. Next time, let's try and be there to help.
อ้าหล บธงค่ะหลบธงหลบธงมากค่ะหลบธง
Minions have reached your portal.
Now this should turn some heads.
ไปก่อนเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่าออกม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 า ออกมาออกมาออกมา อ๋อแต่กลัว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  เล่นยากอ่ะ มันต้องขอในไลฟ์นะ ในไลฟ์สดมันต้องขอมันนะไม่เล่นนะ <laughs> อีที่ดูอยู่ไม่ต้องมาขอในไลฟ์สดนะเพื่อนยืนนิ่งไปแล้วว่า เพื่อนไม่เล่นแล้วว่า เพื่อนยืนนิ่งไปแล้วว่า เพื่อนยืนนิ่งไปแล้วว่าสองคนยืนนิ่งไปแล้วว่า สองคนยืนนิ่งไปแล้วอ่ะ
Oh, you kind of schmoving on him right now.
เฮ้ยยั่วกู ยั่วกูยั่ว กู
Minions have reached your portal.
อ้าวคุณยอมเหรออ่ะยอมก็ได้เย้ <laughs> ยาคณี08ตายหนักกว่ากูอีก ยาคณี08ตายหนักกว่ากูอีกอีนั่นตายหนักกว่าฉันอีก พังพินาศค่ะ โอเคฉันจะเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงครั้งแรกครั้งเดียวแล้วจะไม่เล่นอีกแล้วตัวนี้ หายไปก่อนค่ะฉันจะไม่เล่นตัวนี้แล้ว ไม่ต้องมาขอนะคะ ในไลฟ์สดก็ไม่ต้องมาขอนะคะไม่เล่นค่ะ <laughs> เล่นยากอ่ะ มันเป็นตัวตีใกล้อ่ะฉันก็เล่นไม่เป็นนะ เออไม่รู้ damage ดี 7,000อุ้ยไม่น้อยสุดในทีมค่ะ โอเค โอเคค่ะอ่ะ bye bye ค่ะกระเทยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ